โอ้โห เจ๊ปานอยากให้เห็นถึงความ เงาวับจริงๆ สะอาดเหมือนซื้อใหม่เลยค่ะเพื่อนๆ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ทาให้ทั่วๆแบบนี้ หม้อสแตนเลสใบนี้นะคะเพื่อนๆ เจ๊ปานซื้อมาหลายปีละ ใช้แบบกรำศึกมา โอ้โห สนามรบแบบนานหลายวันหลายปีแล้วนะคะ เขาก็ยังแข็งแรงอยู่ แต่ว่าสีของเขาเนี่ยหม่นหมองมากๆ แล้วก็เหมือนกับมีรอยต่างๆที่เกิดจากการต้มหุงอะไรต่างๆนะคะ วันนี้เจ๊ปานมีวิธีง่ายๆที่จะทำให้เนื้อสแตนเลสกลับมาเงาวับเหมือนเดิมนะคะ ขั้นตอนแสนง่ายเลย เจ๊ปานจะเอาซอสมะเขือเทศนะคะ เอามาทาที่ตัวหม้อแบบนี้เลย เนื้อสแตนเลสของเขานะคะ ทาให้ทั่วๆเลยค่ะ แล้วโรยด้วยเกลือป่นนะคะ เกลือป่นอะไรก็ได้ ให้เกลือป่นเนี่ย โดนซอสมะเขือเทศ ให้เขาทำปฏิกิริยากันนะคะ เสร็จแล้วก็เอามือเนี่ยถูให้ทั้งเกลือ แล้วก็ซอสเนี่ยเขาคลุกเคล้าทาให้รอบเนื้อของ หม้อเลยนะคะ เราจะทาเอาไว้แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะพักทิ้งไว้สักประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ บริเวณส่วนอื่นๆก็ทาด้วยนะคะ หม้อจะได้ใหม่ทั้งตัวหม้อเลย รวมถึงด้านในของหม้อด้วยนะคะ เราจะทำความสะอาดให้ทั่วเลยค่ะ เป็นการทำความสะอาดที่แบบว่า เอ่อ ต้นทุนน้อยมาก เพราะว่า เอ่อ ซอสมะเขือเทศก็มี เกลือก็มีอยู่ในครัวแล้วนะคะ เราแค่ใช้ความ เอ่อ ใช้วิธีง่ายๆ ปัญญาภูมิ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ทาให้ทั่วๆแบบนี้ ซอสมะเขือเทศเขามีส่วนผสมของกรดนะคะ เวลาเขาหมักนานๆเนี่ยก็มีความเป็นกรด จริงๆแล้วก็ทำให้ทุกอย่างสะอาดได้ เอ่อ หลายอย่างเลยนะคะ โดยเฉพาะพวกสแตนเลสเนี่ย มันจะกัดเนื้อสแตนเลสที่ เอ่อ สกปรกเนี่ยให้หลุดออกนะคะ เราก็ทาให้ทั่วทั้งหม้อเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ หอมกลิ่นซอส หลังจากพักทิ้งไว้ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็จะเอา เอ่อ สกอตไบรท์แบบนี้ค่ะ มาถูให้ทั่วๆ ใช้แรงใช้สกอตไบรท์เนี่ยทำให้ เอ่อ ความสะอาดยิ่งเพิ่มขึ้นนะคะ เป็น ฟองน้ำอะไรก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ที่จะขัดให้ เอ่อ รายละเอียดของฝุ่นผงต่างๆเขาหลุดออกนะคะ เราก็ถูให้ทั่วๆเลย รวมถึงด้านในหม้อด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะขัดให้เขาเงาวับเลย เราก็ล้างน้ำปกติเลยค่ะ ส่วนด้านหลังหม้อก็เช็ดให้สะอาดเลยนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดหลายๆรอบก่อน ล้างน้ำจนสะอาดแล้วนะคะ โอ้โห หม้อสแตนเลสของเราทั้งข้างในข้างนอก เงาวับมากๆ สุดยอดเลยค่ะ ดีงามมากเลย โอ้โห เจ๊ปานอยากให้เห็นถึงความเงาวับจริงๆ สะอาดเหมือนซื้อใหม่เลยค่ะเพื่อนๆ โอเคมากๆ อันนี้แบบเงามากเลยอะ และผลงานเป็นที่น่าพอใจมากเลยค่ะ สำหรับการทำความสะอาดหม้อสแตนเลสที่หมองคล้ำสีเก่าหมองแบบนี้นะคะ ทำให้ใหม่เหมือนเดิมด้วยสองสิ่งนี้ค่ะเพื่อนๆ เราเอ่อซอสมะเขือเทศแล้วก็เกลือป่นนะคะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ วัตถุดิบหาง่ายแล้วก็ล้างทำความสะอาดของในครัวให้ใหม่เหมือนเดิม เจ๊ปานขอตัวไปทำอาหารก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ